Get ready with me สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาอัปเดต SKINCare ROUTINE ของเกฟนะคะ ช่วงนี้ประเทศไทยอากาศร้อนมากๆเลยค่ะ เกฟก็เลยต้องเลือกใช้ SKINCare ให้น้อยชิ้น และนี่เลย SKINCare ที่เกฟเลือกใช้ Smooto ไฮยา Ceramide Moisture Barrier Booster Serum ค่ะ ใช้ดีมากเกฟตุนไว้เยอะมากๆเลยนะคะ ตุนไว้หลายซองเลย เนื้อเซรั่มเข้มข้นมาก แต่ว่าไม่เหนียวเหนอะหนะเลยนะคะ บางเบาซึมไวสุดๆเลยค่ะ Smooto สูตรนี้มีสารบำรุงหลายชนิด ทั้ง hyaluronic acid แปดชนิด Ceramide วิตามิน บี ห้า แล้วก็ Marine Complex ค่ะ แล้วก็ยังมีมอยส์แอมพูด้วยนะคะที่จะช่วยล็อกผิวชุ่มชื้นยาวนานถึง เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงเลย ตัวบำรุงทั้งหมดนี้ก็จะทำให้ผิวดูสุขภาพดีแล้วก็แข็งแรงด้วยค่ะ ผิวดูฉ่ำ glow แล้วก็อิ่มฟูขึ้นทันทีเลยนะคะ และยังทำให้หน้าของเรากระจ่างใสดู bright ขึ้นอีกด้วยค่ะ บอกเลยว่าแค่ซองเดียวก็ cover ทุกปัญหาแล้วค่ะ ผิวแห้ง ผิวมัน ผิวแพ้ง่ายก็ใช้ได้นะคะ เพราะว่าเหมาะกับทุกสภาพผิวเลย บำรุงเสร็จแล้วก็อย่าลืมทากันแดดด้วยนะคะทุกคน อ๋อ เก็บลืมบอกไปเลยค่ะทุกคนที่สำคัญเลยนะคะ พอเก็บใช้ตัวนี้นะคะ ก็คือเมคอัพติดทนทั้งวันหน้าไม่มันเลยค่ะ และไม่ว่าจะเจอแสงแดดอากาศร้อนแค่ไหน หรือว่ากิจกรรมจะเยอะแค่ไหนนะคะ Smooto สูตรนี้ก็เอาอยู่สุดๆเลยค่ะ ซองเดียวที่เก็บใช้เลย